แล้วแวะจอดอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ของอุทยานแห่งชาติดอยภูคา จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมทิวทัศน์นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เป็นความสูงของพื้นที่นี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล
มันต้องทำอย่างนี้เหรอ
ณจุดชมทิวทัศน์นี้ก็จะมีร้านค้า ขายของชาวบ้านนะครับ ผลิตภัณฑ์พื้นเมือง พืช ผัก ธัญพืช ข้าวกล้อง น้ำเต้า
เข้าดอยก็มี
ไข่ปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง มันปิ้ง น้ำลูกหม่อนสกัดเข้มข้น น้ำลูกหม่อนนี่รสชาติเป็นยังไงเปรี้ยวหรือหวาน
มันจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เอาลูกที่ฉ่ำๆหวานๆมาทำจ้ะ
รสชาติจะเป็นยังไง
เปรี้ยวหวาน
ออกเปรี้ยวหวานเหรออืม
โอ้ เดี๋ยว สนใจไหม
มีสตรอเบอรี่ด้วย
อันนี้นิยมกินแบบนี้ ถ้าจะเอาไปเป็นของฝากก็ได้นะคะ มันจะอยู่ในกระบอกเป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงอุทยานแห่งชาติดอยภูคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่วันอังคารที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุณหภูมิต่ำสุดวันเมื่อวานนะครับ สิบหกจุดห้า องศา สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ขณะนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อมาถึงแล้วเราก็จะไปศูนย์บริการอาหารนะครับ มีป้ายเขียนว่าสั่งอาหารด้านนี้ เมื่อสักครู่เรามาถึงแล้วเราก็ไปทานอาหาร เอ่อ ไป ไปสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารับประทานอาหารกันก่อนนะครับ เป็นข้าวผัด เอ่อ ข้าวหมูผัดพริกแกง ไข่ดาวหนึ่งฟลอหนึ่งฟอง สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาหารของอุทยาน จากศูนย์อาหาร ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไปฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำกันว่า เป็นอย่างไร แต่ห้องน้ำตรงใกล้กับจุดสำนักงานก็คิดว่าน่าจะดี อ๋อ เป็น อ่างล้างมือ ล้างหน้าอยู่ตรงด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็น ห้อง ชักโครก มีจุดให้อาบน้ำได้หนึ่งจุดด้วยนะครับ ชักโครกพร้อมอาบน้ำ จุดที่สอง ก็เป็นชักโครกเช่นกันนะครับ แล้วก็มี ฝักบัว ให้อาบน้ำได้ คือสามารถอาบน้ำ แล้วก็ ขับถ่ายได้ด้วย ในส่วนของ ห้องน้ำชาย ดูด้านหลังนะครับ จะเป็นส่วนของ โถปัสสาวะชายนะครับ โอเค ถือว่าห้องน้ำดีสะอาดสะอ้านเลยครับ ตรงจุดสำนักงาน ถัดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ จำหน่ายกาแฟสด แล้วก็มีของที่ระลึกขายนะครับ เราเข้าไปชมกัน ในส่วนของร้านนะ กาแฟสด ก็จะเป็น ชากาแฟ ให้บริการ ราคาเป็นกันเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีขนม มีของใช้ที่จำเป็นชั่วคราวนะครับ มีขนมมาม่า ปลากระป๋องน้ำอัดลม โอเค นะครับ สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
ประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ
สี่โมงครึ่งนะครับ ได้ครับ อย่ามาหลังจากสี่โมงครึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้ว ในส่วนของห้องอาหารก็เช่นกันนะครับ สี่โมงครึ่งก็จะปิดครัวแล้ว ต้องสั่งก่อน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกัน ด้านในนะครับ ในส่วนของลานกางเต็นท์ จากร้านสวัสดิกาแฟสวัสดิการก็จะขึ้นไปตรงบ้านพักไปลานกางเต็นท์ชมทิวทัศน์นะครับ ลานดูเดือนนะครับ สวัสดีครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ลานดูเดือน และลานจอดฮอ ลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ สามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุด ตรงด้านบนนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำหญิงนะครับ ส่วนทางด้านขวานี่ก็เป็นห้องน้ำชาย มีเป็นลานจอดรถนะครับ และด้านขวานี่ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์อีกเช่นกัน ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปชมลานกางเต็นท์ข้างบนกันนะครับ เป็นลานกางเต็นท์มีแคมป์ไฟด้วย บริเวณตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ หลาย หลายเต็นท์เหมือนกันนะครับ สามารถ มา เป็นหมู่คณะ ยี่สิบถึงสามสิบ คนก็ได้เลย แล้วในคืนนี้เราก็จะมา กางเต็นท์นอนกันตรงจุดนี้นะครับ เป็นลานแคร่ ไม้ <coughs> ไม้คอนวูด มีทั้งหมดสาม สามลาน แคร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา กางกันตรงนี้ นอนกันคืนนี้นะครับ และด้านหลังก็จะเป็น จุด กางเต็นท์ สนามหญ้า จากจุด ลานกางเต็นท์ตรงนี้ ก็จะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ จะอยู่ทางด้านหน้าที่เห็น สำหรับใครที่อยากจะมาเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะมีเส้นทางตรงนี้ให้เดิน ไม่ได้ระบุว่า เส้นทางเดินนี้เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร น่าจะไม่ไกล พาสำรวจคร่าวๆนิดนึงนะครับ โอ้เป็นทางเดินลง ทางเดินลง เขาอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ ถ้าใครมาก็ถ้ามีเวลาก็ สามารถเดินลงไปศึกษาธรรมชาติข้างล่างได้นะครับห้องใน จากจุดลานกลางเต็นท์ที่มีแคร่นะครับ เมื่อเดินลงมา ด้านหน้าเลยก็จะเห็นเป็นห้องน้ำหญิง เป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ส่วนสำหรับผู้ชาย จะอยู่ฝั่งเดียวกับจุด กางเต็นท์นะครับ เดินลงจากลานมาก็เลี้ยวซ้าย เราพาไปชมห้องน้ำกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ มีจุดล้างมือล้างหน้าอยู่ด้านหน้า แล้วก็ ห้องน้ำที่เป็นชักโครกหนึ่ง ชักโครกสอง ชักโครกสามชักโครกสี่ ชักโครกห้าแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับ ผู้พิการ ตรงนี้อ๋อเป็น จุดอาบน้ำนะครับฝักบัว ทดสอบดูสิครับว่ามีน้ำไหลไหม น้ำไหลดีนะครับไหลแรงเลย จุดอาบน้ำหนึ่ง จุดอาบน้ำสอง ตักอาบอ๋อฝักบัวสามสี่ ตักอาบครับ ตักอาบครับ โอเค สุดเพียงเท่านี้นะครับ และก็ ส่วนของปัสสาวะชาย อ่างล้างมือ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำ อาบน้ำ ชักโครก สะอาดสะอ้านครับ จุดกางเต็นท์ลาน ต่อไปก็เป็นชื่อว่าลานดูเดือนนะครับ เป็นจุดจอดฮอด้วย ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ จำนวนมาก น่าจะยี่สิบเต็นท์ได้เลยนะครับ เป็นทางเดิน ปูด้วยอิฐตัวหนอนอย่างดีเลยครับ โอ้โหมองอย่างดีเลยครับนี่ เห็นทิวเขาข้างหน้าไม่มีต้นไม้อะไรบังเลย ทางเดิน ลัดเลี้ยวไปนะครับ เราจะตัดมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ แท่นเวทีสำหรับ ประชุม ทำกิจกรรมกันได้นะครับมี ที่นั่งของผู้เข้าชมแล้วก็จุดยืนสำหรับผู้บรรยาย ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้ วิวดีมากเลยครับ จุดมุมนี้มองเห็น ตรงนี้นะครับมองเห็นทิวทัศน์ ไกล เห็นยอดเขาสวยงามมากเลยตรงนี้ มุมดีเลยครับ นี่ มีพี่นักท่องเที่ยวขี่จักรยานเข้ามา ขี่มาจากไหนเหรอครับพี่
มาจากพะเยาครับ
พะเยาจะมากางเต็นท์เหรอ
ครับ
กางเต็นท์ที่นี่นะครับ
ฮะ
กางเต็นท์ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
เก่งมากเลย
ไปมาเรื่อยๆ
โอเคนะครับ จุดกางเต็นท์ตรงนี้ก็มีพื้นที่ประมาณนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวก็มากางเต็นท์ได้แล้ว หนึ่งจุดตรงนี้นะครับ เราพาไปชม จุดต่อไปกันนะครับ ออกจากลานดูเดือนมานะครับเลี้ยวไปทางขวา ก็จะเป็นบ้านพักนะครับโซนบ้านพัก โซนบ้านพักด้านซ้ายมือข้างหน้าจะเป็น บ้านเกวียนเป็นบ้าน หลังคามุงจาก แล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยในจุดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับว่า บรรยากาศข้างในพื้นที่เป็นอย่างไร บ้านเกวียนครับ ก็จะเป็นจุด กางเต็นท์ และ เป็นโซนที่พักของอุทยานนะครับ เป็นบ้านเกวียน หลังคามุงจาก ตัวบ้านเป็นไม้ไผ่นะครับ หลังเล็กๆก็ เห็นว่ามีกุญแจล็อกก็อยู่นะครับ ขนาดกระทัดรัดมีเก้าอี้นั่งชมด้านหน้า สภาพบ้านก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น มุ้งลวด หน้าต่างมุ้งลวดนะครับ เราจะชมด้านในว่าเป็นอย่างไร ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะทำมาจากเกวียน มีล้อเกวียนอยู่ข้างล่างจริงๆด้วย บ้านเกวียน ครับ และด้านล่างของบ้านเกวียนก็จะเป็นห้องน้ำ บ้านเกวียนมีตั้งแต่เริ่มหลังที่หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไล่เรียงไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสองนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงทางซ้าย ห้องน้ำชายทางขวานะครับ ส่วนห้องน้ำหญิงเป็นห้องฝักบัวห้องที่หนึ่ง ห้องสุขาชักโครกหนึ่ง ชักโครกสอง และชักโครกสามของผู้หญิงนะครับ ส่วนอ่างล้างมือ ไปดูห้องน้ำส่วนฝั่งผู้ชายนะครับ ฝั่งผู้ชายก็จะมีชักโครกหนึ่ง ชักโครกสอง ชักโครกสาม และห้องอาบน้ำหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของบ้านเกวียน ในส่วนของบ้านพัก ตรงที่เป็นบ้านเกวียนนะครับ จะมีทางด้านซ้ายมือเป็นจุดประกอบอาหาร สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอาหารปิ้งย่าง สามารถมาในการประกอบอาหารตรงนี้ได้นะครับ มีจุดให้บริการทำให้ไว้ แต่ว่าเมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวมาก็สภาพก็จะมีใบไม้รกหล่นร่วง แล้วก็มีจุดอ่างล้าง ล้างผักล้างเนื้อล้างสัตว์ ล้างเนื้อสัตว์ได้นะครับ พื้นที่ประกอบอาหารก็ทำไว้อย่างดีเลยครับ ไปชมกันจุดต่อไปนะครับ ถัดจากจุดที่เป็นบ้านพักบ้านเกวียนนะครับ ลงตามถนนมาเรื่อยๆ เราก็จะมาเจอจุดชมวิว ซึ่งเป็นศาลาชมวิว จุดชมทิวทัศน์ ณ จุดตรงนี้ทางด้านขวามือก็จะเป็นลานจอดรถ และก็ห้องน้ำอีกหนึ่งจุดให้บริการนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดชมวิวกันข้างบน มีป้ายเขียนว่าต้นชมพูภูคา ซึ่งเป็นช่วงใบร่วง ใบออกเป็นสีเหลืองหมดแล้ว น่าจะร่วงหมดในไม่ช้า จุดชมวิว โอ้มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนอยู่ท่ามกลางหุบเขาตรงนั้นด้วยนะครับ ก็เป็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ไปชมจุดต่อไปกันครับ บ้านพักภูคาหนึ่งศูนย์สามจะอยู่ทางด้านขวามือนี่นะครับ ภูคาหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามจะมีหนึ่งศูนย์สามทับหนึ่งทับสองทับสามและทับสี่ ก็จะเป็นบ้านเรียกว่าบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด ในส่วนของบ้านภูคาหนึ่งศูนย์สาม ถ้าเป็นห้องแบบเดี่ยว ผนังไม่ติดกับใครจะเป็นห้องหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้องหลังนี้นะครับ และด้านซ้ายก็เป็นหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองจะติดกับหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ก็จะเป็นห้องผนังเดี่ยว แต่ละหลังก็จะมีทางเดินลงมาชมวิว มาชม บรรยากาศภายในบ้านภูคาหนึ่งศูนย์สามทับหนึ่งนะครับ ก็จะมีเตียงนอน สี่เตียง สอง สามและสี่ สี่เตียงนะครับ สี่เตียงนอน ห้องตรงข้ามก็เช่นกัน ภูคาหนึ่งศูนย์สามทับสอง ก็จะเป็น สี่เตียงเช่นกัน มีป้ายเขียนว่าห้ามโยกย้ายเตียงด้วย ครับ บรรยากาศ หลังบ้านนะครับ ก็จะเป็นป่า ทุกหลังก็จะมองเห็นเป็นป่าอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัวเลือกสำหรับท่านที่จะจองห้องพัก จองทางออนไลน์ก็ได้ครับ ภูคาหนึ่งศูนย์สาม ถ้าจะเป็นส่วนตัวหน่อย ผนังไม่ติดกับใครก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สามทับหนึ่งกับหนึ่งศูนย์สามทับสี่ ถ้ามาเป็นหมู่ใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สามทับสองกับทับสาม จะติดกันนะครับ ถัดจากบ้านพักภูคาหนึ่งศูนย์สามลงมานะครับ ระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะมาเจอบ้านพักภูคา หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์หก สุดท้ายก็เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ด ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นหนึ่งศูนย์แปดครับ มีทั้งหมดหนึ่งศูนย์สี่ถึงหนึ่งศูนย์แปด ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราไปชมในส่วนที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับ แต่บ้านพักหนึ่งศูนย์สี่ถึงหนึ่งศูนย์แปดก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง ห้องน้ำหญิงครับ ห้องน้ำชายครับ ก็จะเป็นด้านหลังเป็นจุดชมวิว มุมมอง หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ หนึ่งศูนย์สี่ถึงหนึ่งศูนย์แปดก็จะแบ่งเป็น หนึ่งศูนย์สี่ทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่เช่นกัน นะครับ ก็ ในส่วนของที่พักอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแห่งนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้ว ถ้าถัดลงไปถนนลงไปทางนั้นก็จะเป็นทางปิด คือจะไปตัด กับถนนเส้นหลักแล้วนะครับ ถ้าอยากจะมาประกอบอาหารก็มีจุดพื้นที่ประกอบอาหารให้ตรงส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็มีชุดปฐมพยาบาล เบื้องต้นให้ด้วยนะครับตรงนี้ ข้อมูลทั้งหมดก็จะมีเพียง เท่านี้นะครับ รีวิวอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของบ้านพักภูคาหนึ่งศูนย์สองนะครับจะอยู่ด้านบนเนินเขา เราขึ้นไปชมกันนะครับ จุดนี้ครับเป็นจุด บ้านพัก ภูคาหนึ่งศูนย์สอง เป็นบ้านหลังใหญ่ ในส่วนของราคาค่าธรรมเนียมเข้าพัก ก็ต้องไปศึกษาเอาจากเว็บไซต์ของอุทยานนะครับว่า ค่าค่าบริการเท่าไหร่เพราะว่า จะมีค่าบริการ สอง สองกรณีคือในช่วง วันธรรมดา และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ช่วงวันธรรมดาก็ได้รับส่วนลดนะครับ จากหน้าบ้านมองออกมานอก วิวดูวิวด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นมุมประมาณนี้ และมองไปที่ถนน ตรงวิวลานหน้าบ้านนะครับ สามารถประกอบอาหารปิ้งย่าง จัดสังสรรค์คาราโอเกะ ได้เลยนะครับ ดูพื้นที่บ้านสักนิดนะครับ บนห้องว่าเป็นอย่างไร ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวให้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ รอชมต่อไป